Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars.
ทุกคนครับแต่เช้านะครับเจ้าของบ้านเขาก็มาปลุกเลยนะครับบอกว่าตื่นกันได้แล้วเดี๋ยวแดดออกแล้วจะถ่ายคลิปไม่สวยพี่เขาก็ยกชุดทำกาแฟนะครับหรือเรียกว่าดริปกาแฟมาแล้วก็มีชามาด้วยแล้วก็มีขนมปังมีอะไรนะครับก็เป็นชุดตอนเช้าเดี๋ยวพี่เติ้ลเขากินกาแฟเดี๋ยวให้เขาดริปกาแฟให้ดูแล้วก็พี่นุเนี่ยกินชามาดูชาก่อนดีกว่าง่ายกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยพี่เขาก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่แล้ว
แก้วหงายเทกินได้เลย
อันนี้เป็นชาที่แบบว่าของที่ดอยสกาดเองเลยโอ้
เฮ้ย
เห็นไหม นี่ครับเป็นสีชมพูแดงๆนี่พี่เขาบอกว่ามันผสมอะไรนะ ฝาง แล้วก็มีหญ้าหวานด้วย
ฝางใช่ แก้ว
นะฮะทำให้รสชาติหวานหญ้าหวานที่เราเคยเจอกันนะ
รสชาติเป็นไง
ก็หวานหวานเป็นชากลิ่นชาหวานหวาน เดี๋ยวลองตัวนี้ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่า
คนละสี
อันนี้แบบปกติ อันนี้ก็แตกต่างกันอยู่คนละแบบอันนี้จะเป็นกลิ่นชาที่แรงกว่าเพราะอันนี้เขาผสมมา ลองชิมเลยสุดยอดครับบรรยากาศเช้าๆตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วเนาะตอนนี้ก็8 โมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูพี่เติ้ลดริปกาแฟกันบ้าง มาที่ดอยสกาดเนี่ยคือเขาจะต้องมาแบบดริปกาแฟมากินกาแฟกันนี่เดี๋ยวดูนะครับ
ใช่ อันนี้กาแฟอาราบิก้า
ใส่ไปงี้ ก็คือเครื่องบดกาแฟนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
แบบให้มันได้แบบ feel ทำเองอะไรเงี้ยนะ
ใช่
เอางั้นเลยเหรอ อันนี้คือบดให้ละเอียด
ใช่ครับแต่มันจะลงมาข้างล่างนี้
ต่อไปก็บดเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
บดเสร็จก็จะมีกลิ่นของกาแฟคั่วหน่อยแล้วมันก็จะอยู่ในนี้
โอ้ล้นเลยเหรอ
ล้นเลย
นี่ครับได้ผงกาแฟมาแล้วนะครับ
ครับแต่ว่าเรายังเอาไว้ในนี้ก่อนต้องใส่ในนี้ก่อนครับ
ใส่ตัวกรอง
ตัวกรอง คล้ายๆแมส
อ๋อนี่ใส่ตัวกรองไป เอาน้ำใส่ก่อนเหรอ
ใช่ครับล้างเหมือนล้างกรองก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอากาแฟใส่
เอาผงกาแฟใส่เลย นี่นะการทำกาแฟบดกาแฟกินเองนี่ขาดขั้นตอนการไปเก็บที่ต้นนะครับ ไป แล้วก็ใส่น้ำไป เรียบร้อยแล้วน้ำร้อนนี่ก็จะแบบ ไป ลงไปข้างล่างครับนี่เพื่อให้ได้รสชาติกาแฟ อันเข้มข้นนะครับ นี่สุดจัดประหลัดบอก เอาละครับตอนนี้ได้แล้วโอ้โหได้เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เติ้ลลองกินให้ดูครับพี่เติ้ลนี่คือเขากินกาแฟประจำอยู่แล้วนะแต่ครั้งนี้ก็แบบอาจจะพิเศษหน่อยก็คือมาดริปเอง ดริปนี่มันแปลว่าหมุนเหรอวะรถดริปก็คือรถหมุนใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงเดี๋ยวพี่เติ้ลจะลองกิน
อันนี้คือน้ำกาแฟเลย
นี่
เขาเรียกว่าอเมริกาโน่
ก็คือ เนี่ยนะขมๆเลยไหม
คือเอาขมเลย น่าจะขมเลย
อ่ะ ทำไมวะ
คือกาแฟอ่ะกาแฟใส่น้ำร้อนอ่ะ
ทำไมต้อง แอะ มันขม
มันขม
อ๋อ
ขมอย่างเดียว
เดี๋ยวพี่นุลองชิมนิดนึงแล้วกัน
แล้วแต่ว่าเราจะเอา Coffee Mate น้ำตาลใส่อะไรอย่างเงี้ย
แก้วนี้ จริงๆพี่นุไม่ได้เป็นคนกินกาแฟนะครับเดี๋ยวชิมนิดนึงแล้วกันว่ารสชาติมันเป็นยังไง รู้เรื่อง กาแฟมันก็ขมๆนะแต่กินได้แต่คนที่เขาชอบกินกาแฟน่าจะแบบโอ้โหชอบเลยมันก็จะเป็นกลิ่นของ
กาแฟ
กาแฟแล้วก็ขมแบบกาแฟเลยเพราะว่าถ้าเป็นชามันก็จะหอมแล้วกินง่ายกว่าของพี่นุเป็นสายชาดีกว่า นะ
ชากาแฟที่เขาบอกกันอ่ะ
ชาผสมกาแฟ อ่ะกินกันเข้าไปเอาให้ขี้แตก
<laughs> นี่ชาผสมกาแฟนี่
ไงเฮ้ยมันหวานขึ้นอยู่แล้วแหละ
ไม่มีหวานติดปลายลิ้น กินง่ายกินง่าย
เพราะว่าอันนี้เขาใส่หญ้าหวานมาอ่ะโอเคบรรยากาศเช้าๆนะครับที่ดอยสกาดนะครับบ้านพิทักษ์ภัยเนาะก็ดูวิวกันนี่วิวสวยๆนะครับคิดว่าถ้ามาหน้าฝนจะสวยกว่านี้เยอะนะครับตรงนู้นพี่เขาก็จะเป็นบ้านเขาแล้วก็เมื่อกี้เหมือนพี่เขาเอากับข้าวมาให้แล้วนะ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นข้าวต้มปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเอาให้ดูบรรยากาศที่นอนก่อนนี่ที่นอนตอนเช้า3คนเมื่อคืนนอนหลับสบายสบายมากคืออากาศมันดีไม่หนาว
ก็ได้ยินว่าตดในนี้ด้วยได้ยิน
มีเหรอ
พี่นุตดพี่นุตด
พี่นุตด
ไม่หนาวไม่ร้อนแล้วก็นี่ซาเล้งเราอยู่ตรงนี้วันนี้ไม่รู้จะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้ากันสักนิดนึงว่าที่นี่มีอะไรอย่างไรบ้าง
หนึ่งสองไป
อ๋ออันนี้เป็นข้าวต้มใส่ใบ อะไรวะไม่ใช่ใบกัญชาหรอก
ใช่
ใบขึ้นช่ายอ๋อให้มา2ถ้วยเลยเพราะว่าเห็นเรากินจุกันแล้วก็มีน่าจะเป็นไข่ต้มหรือไม่ไข่ลวกอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวเช้าเลยดีกว่าครับเราลองชิมข้าวต้มให้ดูทุกคน
ข้าวต้มเหมือนกันครับ โอ้ข้าวต้ม
โห
กุ้ง
แล้วเยอะเลยนะเนี่ยเยอะเยอะเยอะ เยอะด้วยนะครับ หมูหมึกกุ้งโอ้โห เดี๋ยวลองชิมก่อน ใช้ได้ครับ รสชาติอร่อยพี่นุเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบปรุงอะไรอยู่แล้วแต่ชอบกินเผ็ด ใส่พริกซะหน่อย โอเค ใส่พริกนิดนึงครับมาดูหน้าตามันนิดนึง น่ากินตอนเช้ายังร้อนๆอยู่เลย
ยังร้อนๆยัง
เหมาะมากกับอากาศตอนนี้คือเย็นๆเมื่อคืนนี้เย็นมาก
หลับสบาย
ดีมาก บรรยากาศดีมาก ทุกคนพี่นุแนะนำเลยใครที่แบบมาดอยสกาดเนาะพี่นุก็ยังไม่เคยไปที่พักอื่นนะแต่มาที่พักแรก
ประทับใจ
ที่เนี่ยประทับใจเลย
ประทับใจเลย
ตอนเช้าเนี่ยมีกาแฟ มีชา มีขนมปัง เมื่อคืนดึกๆเอาข้าวโพดมาให้อีก
หมด
พี่เติ้ลกินหมดเลยแล้วก็มีเมื่อวานก็กับข้าวกินไม่หมดเนาะ
หมดเลย กินไม่หมด
3 คนเนี่ยแบบ
กินไม่หมด
เหลือๆเลยจริงๆแล้วถ้ามานอนเต็นท์เนี่ยคือไม่ต้องเอาเต็นท์มาเพราะพี่เขาจะมีเต็นท์มีชุดนอนให้แต่พอดีพี่นุเนี่ยคือไม่อยากนอนด้วยกันไง ก็เลยแยกเต็นท์แล้วขอเขาเอาเต็นท์ของตัวเองมานอนพี่เขาก็ลดให้ นิดหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มมากกับราคาที่จ่ายไป
แล้วเขามาดูแลด้วยนะเดินมาคุยบ้างมาอะไรบ้างด้วยนะ
ถ้ามานอนเต็นท์เนี่ยพี่เขาคิดคนละ400คนละ400นะครับแต่ว่ามีอาหารเช้าเย็นแล้วมีกาแฟมีชาอย่างนี้ นะฮะคุ้ม
เฮ้ยอาหารเย็นนี่อร่อยเยอะด้วย
เยอะให้เยอะมาก
คือแบบเหลือทุกอย่าง
อ่ะตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วขอเริ่มกินก่อนครับ โอ้โห โอ้ย เปิดฉากตอนเช้าก็ลงเลยครับ
ไปไหนอะขวาเหรอ ไปทางนี้เหรอพี่
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ดอยสกาดเนาะที่เขาปลูกกันเยอะเลยนะครับเยอะมากๆเลยนั่นก็คือต้นเมี่ยงนั่นเองนะแล้วก็พี่นุก็เพิ่งรู้แบบเป็นความรู้ใหม่ที่มาที่บ้านสกาดเนี่ยก็เพิ่งรู้เลยว่าต้นเมี่ยงอ่ะมันคือต้นเดียวกับต้นชา มันเป็นชาอะไรนะยาย
ไม่ใช่มันเป็นใบชา
มันเป็นใบชา
แต่พอไปดองแล้วกลายเป็นเมี่ยง
แต่คนโบราณเขาเรียกเมี่ยงเลยใบเมี่ยง
เมี่ยงเลย
ใช่ไหมยาย
ผมเมื่อก่อนเขาอาจจะยังไม่กินชาหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เขาจะไม่เรียกชากันเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆแต่อันเมี่ยงเนี่ยผมสังเกตนั้นไม่รู้ใช่เปล่าก็คือเขาจะเก็บใบใหญ่แต่ถ้าอันชาที่เอาไปกินเป็นชาเนี่ยเขาจะเอาตรงยอดมัน
cái anh cóมีส่วนหนึ่ง
อันนี้เพิ่งเก็บกันมาเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้
อืมใช่แล้ว
ใช่แล้วนะครับแล้วอันนี้ก็คือเอาไปขายหรือไงยาย
อยากลองฮะ
ดอง
ฮะ
ลอง
ดอง แล้วมีที่ดองไว้มั่งยัง
น่ะ
ถังทั้งลูกดองทั้งลูกถัง
อ๋ออันนี้เตรียมจะดองใช่ไหมครับ
นี่ยังเหมือนกันนึ่งเกลือ
ต้องนึ่งก่อน
ต้องนึ่ง ก็ให้นึ่งทุกแล้วฮะเป็นผง
ไหนผมขอดูได้ไหม
อันนั้นนึ่งสุกแล้ว
เอาขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดี๋ยวพาไปดู อ๋อนี่ไงเสร็จแล้วก็เอาไปขายหรือว่าเอาไปกินเองเนี่ย
กินก็ได้ไปขายบางที่ก็ขาย
อันเนี้ยเนี่ยเคยกินเลยเนี่ยที่เขาใส่กับอะไรอะที่เป็นมะพร้าวกับถั่ว อันนี้คือใบชาดองก็เรียกเป็นใบเมี่ยง นี่นะครับแล้วก็มีที่อันนี้กำลังดองอยู่เนาะในถังนี่ใช่ปะอันนี้กำลังดองอยู่เดี๋ยวเราลองไปดูต้น เดี๋ยวเราพาไปดูต้นเมี่ยงกันเพราะไหนๆมาถึงดอยสกาดละนี่หรือเปล่านี่ใช่ไหม นี่เลยทุกคน ต้นเมี่ยงนะครับมาคือต้นชาใบเนี่ยจะเอาไปทำดองเป็นเมี่ยงได้ส่วนยอดก็จะเอาแบบเป็นไปทำชาน้ำชากินอะไรอย่างนี้โอเคนี่ครับก็พามาดูต้นกันสดๆเลยนะครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ไก่ครับ
เลี้ยงไก่ด้วยเหรอเอาไก่ไปทำอะไรอ่ะไปต้มเหรอ
ไม่ครับ
เอาไปทำอะไร
เอามาเลี้ยงครับ
เอาเลี้ยงเฉยเลยเล่นกับมันเหรอ
ครับ
เลี้ยงเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเงี้ยเหรอ
ครับ
ไก่ตีปะ
ไม่ใช่ตี
ใช่ครับ
นี่ตีเลยเหรอ
ไก่ชนครับ
นี่จะชนแล้วเหรอ
อันนี้ยังไม่ชนครับ มันตัวเล็กอยู่ครับ
ยังไม่ชน
โอเคไป
แต่
เลี้ยงไว้ก่อน
ถ้าโดนงี้คือชนแล้ว
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน เราอยากดูหลังคาบ้านเราไหม
ถ้าผมอยู่ตรงเหนือนะครับ
เนี่ยดูในนี้ดิเจอหลังคาบ้านเราเปล่า
อ๋อแป๊บนึง
ไหนชี้ดิเยอะชี้เฉยอย่ากดนะรู้จักคลาสสิคนุด้วยเหรอ
ผมจักครับ
ไหนใครรู้จักใครรู้จัก
ผมครับ
เด็กสกาดรู้จักคลาสสิคนุด้วยเหรอโอเค
ติดตามด้วยครับ
ติดตามด้วยใช่ไหม
ครับ
สุดยอด ตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวแล้วก็เก็บข้าวเก็บของกันเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วที่จะเดินทางต่อนะครับวันนี้เราน่าจะเดินทางไปทางจังหวัดพะเยาแล้วไม่รู้จะถึงไหนเหมือนกันก็ต้องไปลุ้นกันแล้วรถก็ลุ้นเลยว่าจะไปได้แค่ไหนนะครับนี่เลยตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเดินทางแล้วแล้วเดี๋ยวไปดูครับว่าคืนนี้เราจะไปค่ำที่ไหนแล้วไปนอนที่ไหน ไป ทุกคนครับก่อนที่เราจะเดินทางลงไปข้างล่างนะครับลงจากหมู่บ้านสกาดเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
ก็คือพี่เติ้ลนะครับเกิดอาการหูอักเสบนะครับอาจจะต้องตัดหูทิ้งนะครับ
หูอักเสบนะครับ อาจจะต้องตัดหูทิ้งนะครับ
ตอนนี้เราก็เลยมาที่นี่ครับรพสต.ตำบลสกาดนะครับก็ตอนนี้พี่เติ้ลน่ะเข้าไปห้องทำแผลนะให้กำลังใจพี่เติ้ลด้วยแล้วเดี๋ยวพี่เติ้ลออกมาแล้วอาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่หนูอัปเดตให้ดูนะครับ
หมอเขาบอกว่าอย่าไปบีบมันอีก
เป็นไงบ้าง
อย่าไปยุ่งกับมันอีกเพราะว่าเรามือบอนครับ
นะ
เราไปบีบมัน
หูเน่าไหนดูได้ดูแผลดิอ๋อทำแผลมาแล้วนะครับ
ไม่ได้หูเน่า มันอักเสบ มันอักเสบ
มันอักเสบ
เป็นหนองอะเน่าปะล่ะ
เหมือนมันเป็นหนองแล้วเราก็ไปบีบมันไง
เป็นหนองแต่ไม่เน่าพูดอย่างเงี้ย
เป็นหนองแต่ไม่เน่า
ไปเดินทางต่อ โอ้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  เขาเบรกมันจะปั่นแล้วก็แล้วจะเทไปหาผม